สำหรับบริษัท KWM นะครับเราประกอบธุรกิจนะครับก็เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์เกษตรนะครับในส่วนของอุปกรณ์เตรียมดินต่างๆนะครับซึ่งเราจะแบ่งเป็นอุปกรณ์อย่าง ใบผานนะครับหรือว่าจานไถที่คนอาจจะเคยเห็นกันนะครับไว้ใช้สำหรับเบิกดินหรือพรวนดินนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ ใบ ดันหน้านะครับที่เป็นใบสำหรับเกลี่ยดินนะครับใบดันดินแล้วก็มีอุปกรณ์ที่สำหรับไว้เกี่ยวข้าวนะครับก็จะเป็นกลุ่มใบเกลียวลำเลียงนะครับผมก็จะเป็นหลักๆอย่างนี้ในส่วนอุปกรณ์ของที่เป็นอุปกรณ์การเกษตรนะครับที่จะคุยวันนี้นอกจากนั้นก็เราก็จะเป็นผู้ที่วิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางด้าน อุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆนะครับก็จะมี
ค่ะ
ในส่วนของเครื่องจักรโรงงานต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องสกัดนะครับที่จะสามารถสกัดสมุนไพรต่างๆได้ครับแบบ CO2 ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะอ่ะโอเคพูดถึงแนวโน้มครึ่งปีแรกหน่อยค่ะแนวโน้มเนี่ยการจำหน่ายสินค้าการผลิตสินค้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณปอ
โอ้ในช่วงครึ่งปีแรกนี่ต้องบอกว่า ตลาดเกษตรประเทศไทยค่อนข้างจะโตนะครับคือต้องบอกก่อนว่าเราเป็นซัพพลายเออร์หลักของทางสยามคูโบต้านะครับซึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
ยอดขายส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางคูโบต้านะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีแบรนด์ของเราเองนะครับที่ขายกับกลุ่ม
ค่ะ
spare part ร้านอะไหล่ต่างๆนะครับในส่วนของ non คูโบต้าเนี่ยเราก็เห็นการเติบโตของทั้งสองตลาดได้อย่างเติบโตเรียกได้ว่าก้าวกระโดดเลยเพราะว่าก็ว่าได้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือ demand ของตลาดเกษตรเนี่ยหลังจากที่เราประสบโควิดนะครับในช่วงปีที่แล้วเนาะหลายๆคนก็อาจจะกลับบ้านไปทำเกษตรด้วยส่วนหนึ่งสองก็คือในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตร ที่อาจจะสร้างรายได้ในช่วงนี้เนี่ยก็เลยทำให้คนเนี่ย เล็งเห็นนะครับความสำคัญของตลาดเกษตรมากขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
นอกจากนั้นก็คืออาจจะมีเขาเรียกว่าแรงส่งนะครับในช่วงต้นปีของในเรื่องของราคาเหล็กนะครับซึ่งอาจจะทำให้ตัวแทนจำหน่าย ใบผานต่างๆนะครับก็อาจจะเร่งการสต็อกเหล็กสต็อกสินค้าไว้เพราะว่าแนวโน้มของราคาเหล็กก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นในระยะ
ค่ะ
อีกสักพักหนึ่งนะครับจะเป็นประมาณนั้น
อืม ค่ะค่ะ
ครับผม
ทีนี้เล่าในส่วนของออเดอร์ทั้งลูกค้าหลักอย่างสยามคูโบต้าแล้วก็แบรนด์ที่เป็นของเราเองหน่อยได้ไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยออเดอร์เป็นยังไงเราเตรียมรับมือยังไงบ้างหรือว่าวางกลยุทธ์ยังไงบ้างคะ
ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราธรรมดานะครับโดยพื้นฐานทุกปีเนี่ยเราจะผลิตสต็อกสินค้าไว้ค่อนข้างจะเพียงพออยู่แล้วก็คือเราจะดูสถิตินะครับเนื่องจากธุรกิจอุปกรณ์เกษตรเนี่ยเป็นธุรกิจที่ ขึ้นอยู่กับฤดูกาลเนาะนะครับไม่ใช่ว่าซื้อกันใช้กันทุกวันก็คือจะใช้กันเป็นฤดูเนี่ยก็คือช่วงก่อนที่เขาจะไถเขาก็จะต้องซื้อเตรียมกันไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นของเราก็จะมี High Season Low Season ต่างกันไปนะครับแต่ว่าเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยก็จะมีอัตราการใช้ที่เท่ากันนะครับ แต่ว่า เราก็จะพยายามทำของสต็อกเนี่ยให้เพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็สิ่งที่ลูกค้าเรียกร้องนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความนิยมนะครับแล้วก็มีออเดอร์ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับเราก็เลยต้องวางแผนเพื่อที่จะขยายลายการผลิตนะครับออกไปอีกหนึ่งลายการผลิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับของโบลอนนะครับธรรมดาเราจะใช้อยู่ประมาณ1ลายนะครับตอนนี้เรามี2ลายแล้วและเราก็วางแผนที่จะเพิ่มเป็นลายที่3เข้าไปนะครับเพื่อรองรับการขยายตัวของ demand ของอุปกรณ์การเกษตรในตลาดนะครับทั้งในประเทศและนอกประเทศครับ
อืมค่ะแสดงว่าที่เราเปิดไลน์2ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าตัวออเดอร์เนี่ย มันเพิ่มขึ้นเยอะใช่ไหมคะ
ครับเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ demand ของเกษตรกรเองก็มีความ ต้องการเยอะขึ้นนะครับอาจจะส่วนหนึ่งก็คือคนที่จากใช้ในช่วงที่ผ่านมานะครับของสยามคูโบต้าเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของรถไถกลุ่มรถไถเล็กนะครับแล้วก็มีการขยายนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็จะทำในเรื่องของขยายไปถึงรถไถใหญ่นะครับที่มีร้อยแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอัตราส่วนนะครับการใช้งานเนี่ยหรือว่าตลาดของคูโบต้าเองเนี่ยก็มีการขยายขึ้นไปนะครับให้กว้างขึ้นส่วนตลาดข้างนอกของเราเนี่ยเราก็ทำการตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2-3 ปีนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจานไถเพกาซัสหรือว่าจานไถม้าบินเพกาซัสของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมในหมู่ของเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่คิดจะใช้สินค้าที่เป็นสินค้าคุณภาพนะครับ
อืมค่ะเอ๊ะสัดส่วนการขายล่ะคะระหว่างสยามคูโบต้ากับในส่วนของแบรนด์ของเราเองนี่สัดส่วนรายได้อยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ครับผม จะอยู่ประมาณของถ้าเกิดเป็นของเปกาซัสเองจะอยู่ประมาณไม่เกิน 10% นะครับถ้าเกิดเป็นของคูโบต้าถ้าเทียบกับของคูโบต้าครับ ประมาณนั้น
อ๋อ
นะครับ
อืมค่ะค่ะเอ๊ะแล้วอย่างนี้มันมีความเสี่ยงไหมว่าเราขายให้สยามคูโบต้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย80-90%เราขายของเราเองแค่
ครับ ครับ
ประมาณ10%
ครับจริงๆต้องบอกว่าจริงในตลาดรถแทรกเตอร์นะครับส่วนใหญ่เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยถ้าหลายปีที่แล้วนะฮะถ้าที่ผมดูที่เขาเคยทำวิจัยมาเนี่ยคูโบต้าก็จะมีสัดส่วนของรถไถในตลาดเนี่ย 75% ซึ่งปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็น 80 up อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการเกาะ
ค่ะ
partner กับคูโบต้าเนี่ยแล้วยอดขายเราค่อนข้างจะมีสัดส่วนที่สูงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกนะครับแต่ส่วนข้างนอกที่เราจะกำลังจะขยายมากขึ้นเพราะสมัยตอนที่เราทำเปกาซัสแรกๆเนี่ยอาจจะยอดขายแค่
ค่ะ
2% ของรายได้ทั้งหมดนะครับตอนนี้เราก็เริ่มขยับตัวที่จะไปเป็น 10% นะครับเพราะว่าตลาดอะไหล่เนี่ยมันก็จะมีตลาดที่เป็นตลาด
ค่ะ
professional นะครับอย่างพวกกลุ่มรถไถฟอร์ดซึ่งอยู่ในประเทศไทยมาค่อนข้างจะนานนะครับแล้วก็น่าจะ มีหลายเป็นหลักหลายหมื่นคันนะครับในประเทศไทยที่ต้องการใช้ อุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะครับซึ่งเหล็กโบรอนเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์เกษตรกรกลุ่มนี้เลยนะครับซึ่งเราก็เพิ่งเริ่มทำตลาดกับกลุ่มรถไถฟอร์ดเก่านะครับหรือว่ากลุ่มรถไถใหญ่เนี่ยที่เราเรียกว่าใหญ่ๆมากๆระดับ professional พวกกลุ่มที่รับจ้างไถเนี่ยก็เพิ่งทำได้ประมาณปีหนึ่งซึ่งเสียงตอบรับค่อนข้างจะดีมากๆครับ
อืมค่ะค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เห็นพูดว่าในส่วนของราคาเหล็กเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอยากทราบว่ามันจะกระทบต่อ
ครับ
เขาเรียกว่าต้นทุนการผลิตนะคะแล้วเราจะรับมือยังไงมีวิธีการบริหารจัดการยังไงบ้างคะคุณตอง
ครับในส่วนของต้นทุนนะครับในการผลิตเนี่ยเนื่องจากเราจะต้องมีการ revise ราคาทุกๆ3เดือนกับคูโบต้าอยู่แล้วเพราะว่าราคาเหล็กเนี่ยมันมีขึ้นมีลงนะครับเพราะฉะนั้นทางสัดส่วนกำไรนะครับหรือว่าราคาขายของเราเนี่ยก็จะ vary ตามราคาต้นทุนเหล็กอยู่แล้วครับก็ตรงนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นความเสี่ยงครับก็จะมีการ revise เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำให้ทันก็คือเราก็ต้องทำส่งให้ได้ตามความต้องการของลูกค้านะครับซึ่งตอนนี้มันมี
อ๋อค่ะ อื ม อืม
อัตราการเติบโตที่สูงนะครับซึ่งเราก็ต้องขยายกำลังการผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการในอนาคตครับ
อืมค่ะค่ะเห็นว่าเราจะมีการรุก
ครับผม
CLMV หรือว่าต่างประเทศด้วยเล่าหน่อยได้ไหมคะว่าช่องทางการขายหรือการแผนการไปเนี่ยจะเป็นแบบไหนยังไงบ้างคะ
ครับถ้าสมมุติว่าตรงนี้นะครับสำหรับ CLMV ใช่ไหมครับในส่วนของคูโบต้าเองเนี่ยเราไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่คูโบต้าน่าจะเข้าไปที่เพื่อนบ้านนะครับที่ติดชายแดนประเทศไทยก็เราก็จะตามรถคูโบต้าไปเลยโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ต้องทำการตลาดเพิ่มเติมอะไรนะครับแต่ส่วนของ
อ๋อค่ะ อืมอืมอืม
จานไถม้าบินเพกาซัสนะครับเราก็แบรนด์ของเราตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเรียกได้ว่าตั้งไข่แล้วก็เติบโตได้ค่อนข้างจะดีนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยเราก็คิดว่าเรากำลังจะหา partner นะครับหรือว่าเรากำลังจะเข้าไปในตลาดเพื่อนบ้านเนี่ยซึ่งเรากำลังดูอยู่ว่ามันก็จะมีเข้าได้2แบบคือเข้าผ่านเป็นร้านอะไหล่เข้าไป2คือเข้าไปเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงเข้าไปเลยนะครับซึ่งเราก็
อืมค่ะค่ะ
กำลังดูอยู่นะครับว่าจะเข้าในรูปแบบไหนหรืออาจจะเข้าไปทั้ง2รูปแบบเลยก็ได้ครับ ครับ
อืมมีคุยหรือยังคะเจรจาพันธมิตร
ค่ะ
อะไรนะครับหมายถึงว่าเจอหรือยังพันธมิตรใช่ไหมครับ
เจรจาบ้างหรือยังคะมีคุยบ้างหรือยังเอ่ย
อ๋อ มีครับเพราะว่ามัน ก็มีพวกกลุ่มที่เขาทำอุปกรณ์ต่อพ่วงและส่งเข้าไปก็มีอยู่นะครับส่วนโครงของเราหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงของเราที่เป็น
ค่ะ
signature product ของเราเนี่ยเราก็พัฒนาได้ มาระดับหนึ่งแล้วนะครับก็จะมีการต่อยอดขึ้นไปก็อาจจะยกเข้าไปทั้งแผงนะครับเป็นสินค้าเปกาซัสที่เข้าไปในเพื่อนบ้านนะครับครับ
ค่ะคือถ้าหลายเท่าที่จิมจำได้เนี่ยในฝั่งของถ้าอย่างเพื่อนบ้านของเราเนี่ยค่ะทั้งในฝั่งของ
อืมค่ะ
ครับ
พม่าเองเนี่ยเขาก็อาจจะมีสถานการณ์ที่ยังไม่ค่อย สงบนะคะแล้วก็ในส่วนของประเทศลาวเองเนี่ยเขาถ้าจำไม่ผิดคือเขามีล็อกดาวน์ด้วยใช่ไหมคะแบบนี้เนี่ยจากสถานการณ์โควิดและความไม่สงบต่างๆมันจะทำให้แผนของเราเนี่ยในการขยายไปมันจะมีผลกระทบตรงนี้มากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ครับก็อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของการสื่อสารและการขนส่งนิดหน่อยนะครับในส่วนของเพื่อนบ้านแต่ว่าถ้าเป็น ในส่วนของเกษตรเนี่ยเราเชื่อมั่นนะครับว่าจริงๆแล้วในส่วนของเกษตรก็ไม่ได้กระทบอะไรเพราะว่าอย่างบ้านเราเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าโควิดก็แทบจะทำอะไรตลาดเกษตรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเกษตรกรเนี่ยพึ่งพิงตามฤดูกาลนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเมื่อฤดูกาลมาก็ต้องทำนาก็ต้องทำสวนก็ต้องทำไร่นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเรื่องของผลกระทบตรงนี้ไม่ค่อยมีนะครับแต่อาจจะเป็นเรื่องผลกระทบในเรื่องของนโยบายในเรื่องของการล็อกดาวน์หรือว่าทาง ในเรื่องของพม่าเองนะครับที่เข้าไปก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนระหว่างเวลานี้เราสามารถเตรียมสินค้าเตรียมเขาเรียกว่า line up สินค้าแล้วก็ศึกษาตลาดให้มันมีความเหมาะสมนะครับแล้วก็เข้าไปเพราะว่าต่างประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยใช้อุปกรณ์อาจจะคล้ายๆเราบางส่วนแต่ไม่ได้เป็นทั้งหมดนะครับอย่างอาจจะยังไม่ได้
ค่ะ
ใช้รถที่ใหญ่เท่าประเทศไทยหรือว่าอาจจะใช้อุปกรณ์บางประเภทที่ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็กำลังศึกษาอยู่เหมือนกันครับซึ่งถ้าเกิดเราสามารถพัฒนาสินค้าได้พร้อมเป็นทั้งแผงเนี่ยเราก็ คิดว่าน่าจะเข้าไปได้นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะอ่ะ
อ่ะ
โอเคนี่ก็คือธุรกิจเดิมหรือว่าธุรกิจปกติที่ทำอยู่ทีนี้ไม่ถามไม่ได้เลยนะพี่จิมนะคุณ
ครับใช่ครับ
อ่ะ
ป๊อกเขาต้องขออนุญาต
เนี่ยค่ะ
ครับ
คุยละนะคะเพราะว่าทุกคนกำลังจับตาดูสำหรับธุรกิจใหม่ของ
ครับครับ ครับ
KWM เล่าหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้เรามีความพร้อมยังไงบ้างเกี่ยวกับการทำโรงสกัดกัญชงกัญชา
ในส่วนของการทำโรงสกัดกัญชงกัญชาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มองเรื่องว่าการทำโรงสกัดกัญชานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราจะไปแตะกัญชาเนี่ยอาจจะต้องมีส่วนของหน่วยงานรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการวิจัยอยู่นะครับแต่ในส่วนของตัวกัญชงเนี่ยเรากำลังดูอยู่ว่า
ค่ะ
ในการขนส่งดอกกัญชงนะครับหรือว่าในการตั้งโรงสกัดเนี่ยเราควรจะตั้งที่ไหนดีนะครับหรือว่า ดูกับ partner ที่ไหนนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เราก็ต้องพัฒนาต่อไปก็คือในเรื่องของประสิทธิภาพเครื่องสกัดนะครับซึ่งตอนนี้โมเดล2ของเราเนี่ยภายใน 2-3 เดือนก็กำลังจะออกแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับเราก็กำลังจะดูว่าเราจะพัฒนาต่อไปในทิศทางไหนเหมือนกันครับผม
อืม
ในส่วนของเราเองนะครับแต่ว่าสำหรับ partner ที่ต้องการเครื่องสกัดนะตอนนี้เนี่ยก็ ติดต่อมาค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งเราก็จะพยายาม
ค่ะ
ดูนะครับว่าความพร้อมของทางฝั่งนู้นจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วในการขออนุญาตผลิตนะครับหรือว่าขออนุญาตสกัดกัญชงกัญชาเนี่ย ต้องมีเครื่องสกัดนะครับต้องมีห้องต้องมีเขาเรียกว่าคุณต้องพร้อมก่อนทั้งหมดนะครับถึงจะต้องไปขออนุญาตเพราะในใบขออนุญาตเนี่ยมันก็จะต้องมีเขียนเลยว่าจะเข้าเอาดอกเข้ามาทำอะไรบ้างจะบดตรงไหนจะเข้าเครื่องสกัดแบบไหนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในการขออนุญาตเนี่ยก็คือจะต้องมี มีเครื่องสกัดเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วลูกค้าหรือว่าคนที่เขาติดต่อเข้ามาเนี่ยเขาก็กำลังขึ้นโปรเจกต์กันอยู่นะครับก็เร่งกันอยู่ทุกคนนะครับแล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับภายในไตรมาส 4ก็น่าจะได้ตั้งเครื่องสกัดนะครับ ส่วนของเรื่องเครื่องแรกของ
อืมค่ะ
JSP นะครับก็
อ่ะ
กำลังจริงๆตอนแรกน่าจะต้องส่งแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากติดสถานการณ์โควิดแล้วก็ล็อกดาวน์ที่ลำพูนนะครับ ก็เลยอาจจะต้องดูว่ากำลังจะเข้าไปยังไงแต่ว่าในส่วนของเราเรามีความพร้อมมากนะครับก็คือเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมพร้อมส่งแล้วก็
อืม
operate ได้เลยครับ
ค่ะค่ะคุณป๊อกขาอยากให้เล่าโมเดลของเราหน่อยเมื่อกี้บอกมีโมเดลที่2ใกล้จะคลอดเอาแล้ว1เป็นยังไงเราวางธุรกิจใหม่ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับโมเดลที่1โมเดลที่2นะครับน่าจะเป็นในเรื่องของขนาด sizing ที่ต่างออกไปนะครับสำหรับโมเดลที่1มันก็คงยังจะอยู่แบบนั้นอยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนไปไหนคือการพัฒนาขึ้นไปโมเดล2อาจจะเป็นโมเดลที่มีการสกัดได้เร็วขึ้นซึ่งมันเป็นโมดูลที่ add on เข้าไปกับเครื่องสกัดเก่าเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็อาจจะเป็นโมดูลหรือว่ามีการแก้ไขเล็กน้อยเพื่อให้
ค่ะ
ประสิทธิภาพการใช้งานนั้นดีขึ้นครับครับ
อื
ค่ะ
มค่ะ
ครับ
คือหลายคนนะคะมองว่าในส่วนของธุรกิจกัญชงกัญชาช่วงนี้เราจะเห็นว่าซาซาไปแล้วนะคะแต่ว่าตรงนี้เอาจริงๆแล้วในกระบวนการขั้นตอนของเราเนี่ยเมื่อกี้คุณป๊อกก็บอกไปแล้วนะคะว่าเรายังเดินหน้าทำเครื่องสกัดทำทุกอย่าง
ครับ
ถามตรงนี้ค่ะในส่วนของธุรกิจกัญชงกัญชาของเราเนี่ยมองว่าน่าจะมาเต็มเนี่ยในช่วงไตรมาสไหนอะคะ
ถ้าเป็นในส่วนของธุรกิจที่เป็นกัญชงกัญชานะครับถ้าเกิดเราพูดถึงกัญชงก่อนละกันเพราะว่าถ้ากัญชาเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของงานวิจัยเป็นหลักนะครับซึ่งมันก็ต้องมีการ
ค่ะเข้าใจ
partner กับหน่วยงานรัฐนะครับแต่ในส่วนของกัญชงเนี่ย เราเชื่อว่านะครับตอนนี้น่าจะมีผู้นำเข้าเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับแล้วก็สายพันธุ์ก็ได้มีการคัดเลือกแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราก็ เขาเรียกว่าเกาะติดสถานการณ์อย่างเขาเรียกว่าใกล้ชิดอยู่นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าเกิดเมล็ดพันธุ์เข้าได้แล้วเนี่ยในการวางโมเดลในการปลูกเนี่ยก็ต้องมีการขออนุญาตนะครับคือทั้งหมดนะครับการขออนุญาตปลูกเนี่ยมันต้องมีความพร้อมก่อนว่าหนึ่งคือเมล็ดพันธุ์เป็นเมล็ดพันธุ์อะไรนะครับ ปลูกแล้วส่งให้ใครนะครับและผู้ที่รับส่งรับซื้อเนี่ยก็ต้องมีใบขออนุญาตครอบครองแล้วก็ผลิตนะครับคือง่ายๆคือทั้ง supply chain มันต้องยกเข้าไปทั้งแผงนะครับซึ่งก็มีหลายๆเจ้าที่มีความพร้อมมากเพียงพอแล้วก็พร้อมที่จะลงเครื่องสกัดนะฮะซึ่งเราคิดว่าถ้านับจากวันนี้ไปนะฮะมันก็ใช้เวลาประมาณ4เดือนก็น่าจะออกดอกในช่วงแรกก็น่าจะเป็นไตรมาส 4นะครับก็จะใช้ได้ benefit กับกัญชงภายในช่วงปลายปีนี้ครับ ครับ
อืมค่ะพี่ป๊อกคะเห็นว่ามี partner หรือว่ามีผู้ประกอบการในสนใจเราค่อนข้างมากเลยเรามีวิธีการคัดเลือกหรือว่า
ครับ
ทำยังไงบ้างที่จะไปร่วมกับเขาหรือว่าร่วมทำร่วมมือกันนะคะเราเลือกยังไงบ้างดีกว่า
อ๋อเราต้องหนึ่งคือเราต้องพิจารณาในเรื่องของโปรเจกต์เขาก่อนนะครับสำหรับส่วนตัวของเราเองเนี่ยเราก็ศึกษาแล้วก็มีความเข้าใจในทั้งระบบมากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกนะครับการสกัดนะครับเราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือเขานะครับว่าจริงๆแล้วในการปลูกของเขาเนี่ยการคาดหวังผลผลิตในช่วงปีนึงเนี่ยมีเท่าไหร่แล้วเครื่องสกัดเราเนี่ยมันจะเหมาะกับการใช้งานของเขาหรือเปล่านะครับเรา ก็มีการ work กันคร่าวๆนะครับว่าจริงๆแล้วในโปรเจกต์ของเขาเนี่ยมันมีความเป็นเหมาะสมหรือเปล่าในการที่จะใช้เครื่องสกัดนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ทำกัญชงเนี่ยลองยอมรับว่าลงกันสเกลค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการลงเครื่องสกัดหน้าไซต์หรือว่าการลงเครื่องสกัด ในส่วนของพื้นที่ปลูกเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถ ได้ benefit 2อย่างนะครับหนึ่งคือเพิ่มยิวของการสกัดได้ดีนะครับเพราะว่าการตัดดอกมาแล้วการนำมาทำให้แห้งนะครับแล้วก็การขนส่งเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าทิ้งเวลาไว้นานเนี่ยแล้วไม่ได้มีการจัดเก็บที่ดีเนี่ยยิวหรือว่าผลผลิตเนี่ยมันในการที่จะสกัดออกมามันก็จะลดลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการมีเครื่องสกัดอยู่หน้าไซต์งานเนี่ยเราก็จะเอาไปตั้งไว้ตรงนั้นนะครับแล้วก็มีการ operate เนี่ยจะทำให้ยิวเนี่ยค่อนข้างจะสูงเพราะว่าหนึ่งคือตัดมา dry แห้งเสร็จปั่นเข้าเครื่องสกัดออกมาแล้วก็ storage เฉพาะสารสกัดเท่านั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันจะเป็น benefit กับสวนที่เขาใช้งาน ปลูกค่อนข้างจะเป็นสเกลค่อนข้าง medium หรือว่า big ไปเลยครับครับประมาณนั้น
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ครับ
พี่ป๊อกถามอีกนิดนึงถ้าเกิดว่าเราสามารถติดตั้งโรงสกัดนะมีทำอย่างเงี้ยให้กับพันธมิตรได้เยอะๆภาพของ KWM เองอะค่ะเราวางภาพในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างคะพี่ป๊อก
ครับ เราวางภาพในอนาคตนะครับก็คือณวันนี้เราต้องบอกว่าเรามีพื้นฐานทางด้านนวัตกรรมนะครับแล้วเราก็ต่อยอดจากนวัตกรรมที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยในอนาคตเครื่องสกัดเราเนี่ยน่าจะมีเขาเรียกว่าเท่าที่เราวางแผนไว้นะครับก็จะมี เขาเรียกประสิทธิภาพการผลิตมากขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีที่อัปเกรดขึ้นนะครับอะไรที่มันดีขึ้นเนี่ยเทคโนโลยีบางส่วนที่อาจจะเป็นเทคโนโลยีทั่วไปก็ใช้ทั่วไปนะฮะเทคโนโลยีที่อาจจะมีการสกัดเร็วขึ้นและมีความซับซ้อนมากขึ้น เราก็วางแผนที่เราอาจจะตั้งโรงสกัดเป็นของตัวเองนะครับซึ่งคนสามารถมาขนส่ง ดอกแห้งหรือว่าสามารถ เตรียมพร้อมเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเตรียมมาให้เราเลยแล้วก็ส่งมาให้เราสกัดแล้วก็รับสารสกัดไปได้เลยนะครับไม่ต้องรอเป็นวันๆก็อาจจะรอแค่
อืมค่ะค่ะ
ไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถสกัดออกมาได้ครับ ตัวนี้เราก็ต้องขึ้นอยู่กับนวัตกรรมของเราที่เราจะพัฒนาต่อไปยังไงนะฮะตอนนี้ทีม
อืม
R&D เราก็เรียกได้ว่า เกือบไม่หลับไม่นอนนะฮะเพราะว่าจะต้องพัฒนาเขาเรียกว่าเครื่องสกัดออกมาตอบรับใช่ครับเพราะว่าวันนี้นะฮะก็คือในส่วนของเครื่องสกัดนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่
ทุ่มเทมาก
ที่ยังเป็นคอขวดอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าคนปลูกค่อนข้างจะมีมากนะครับแต่ว่าโรงสกัดที่จะมาแปรรูปเป็นสารมันอาจจะยังมีไม่ได้เยอะหรือมีไม่มากเพียงพอนะครับเราก็คิดว่าเราก็อยากจะเป็นผู้เล่นตัวหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญต่อวงการการสกัดกัญชากัญชงในประเทศไทยครับ
อืมอ่ะโอเควันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยสุดท้ายค่ะอยากให้พี่ป๊อกฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก KWM มากขึ้นค่ะ
ครับก็อยากจะฝากไว้นะครับก็หนึ่งคือเราเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทที่ผลิตอุปกรณ์เกษตรนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานเราคือผู้พัฒนานวัตกรรมทางด้านอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ อันที่สองนะครับเราก็อยากจะ ไม่ได้เป็นผู้เล่นนะครับเพียงแค่ว่า เป็นผู้เล่นเล็กๆในวงการการสกัดกัญชาและกัญชงนะครับเราก็คาดหวังว่าเรานวัตกรรมของเราเนี่ยน่าจะมีการต่อยอดขึ้นไปแล้วก็มีส่วนเป็นเขาเรียกว่าแรงผลักดันสำคัญนะครับที่จะยกนะครับพืชเศรษฐกิจตัวนี้เนี่ยให้เป็นพืชเศรษฐกิจที่ ไม่ได้เพียง benefit จากตลาด local market เท่านั้นนะครับแต่อาจจะถึงไป global market ได้นะครับและส่วนที่3นะครับก็อยากให้ผู้ถือหุ้นนะครับหรือผู้สนใจทุกคนนะครับไว้วางใจนะครับว่า KWM จะ พาทุกท่านนะครับแล้วก็สร้างผลกำไรให้ต่อเนื่องได้ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่ป๊อกมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการวันนี้ค่ะเต็มอิ่มมากๆเลยขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ยินดีครับ ยินดีมากๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ